รักเพิ่มขึ้นทุกวัน วอร์ วนรัตน์กับยอด follow Twitter ทะลุ หกแสน จะทำอะไรคนก็รัก จะขยับทางไหนแฟนๆ ก็สนับสนุนอยู่ตลอด สำหรับหนุ่มหล่อมากความสามารถ วอร์ วนรัตน์ที่ช่วงนี้แฟนๆ คิดถึงหนัก ถ่ายซีรีส์กี่คิวก็ขึ้นเทรนด์ Twitter ตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวก็เพิ่งจะเปิดเพจ Facebook ชื่อว่า วอร์ วนรัตน์ Official รวมไปถึง YouTube วอร์ วนรัตน์ให้แฟนๆ ได้ติดตามเพิ่มเติมแต่ล่าสุดเช้าวันนี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีเรื่องให้ได้ขึ้นเทรนด์ชื่นมื่นกันอีกแล้ว กับ แฮชแท็ก หกร้อยเค เทใจให้วอ เพราะยอดผู้ติดตาม Twitter ของเจ้าตัวนั้น พุ่งทะลุ หกแสน ฟอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหล่าหมูยอไก่ยอ แฟนคลับก็ต่างพากันดันแฮชแท็กขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆ กันตั้งแต่เช้าของวันนี้เลยทีเดียว และเราจะอัปเดตทุกช่องทางโซเชียลของหนุ่มวอ ล่าสุดวันนี้ เก้า ธันวาคม Twitter มีผู้ติดตาม หกร้อยเค Instagram มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน follower Facebook Fanpage มีผู้ติดตาม ยี่สิบแปดเค YouTube มีผู้ติดตาม สามสิบห้าจุดสาม Subscriber และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม สามารถติดตามทุกช่องทางของหนุ่มวอกันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ